ต่อไปก็เป็นเกมที่สี่ครับผมไปกินน้ำแป๊บหนึ่งคอแห้งแล้ว
Traveling to Hanamura.
ฮานามุระ
Prepare to attack.
โอเคครับมาในเกมแรก ในเกมแรกก็เป็นทีมจูลี่นะฮะ อยู่ Attack ฝั่ง Attack นะครับ โอ้ผมจะออกไปยังไงเนี่ยปึ๊บอ่ารอดมาได้แล้ว แล้วก็ฝั่งทิชชู่ฮะ ทีมทิชชู่เป็น Defense ครับ อยู่ฝั่ง Defense เออไอตัวนี้นะครับ ชื่อว่าริกิมารุนะฮะ ถ้าเกิดเรายิงมันนะครับ มันจะร้องด้วยนะฮะ ลองไปยิงดูกันได้ครับ มูนชายเป็นนะฮะตัวโปรดนะฮะ signature เขาเลยนะครับแมคครีร้านเกม สิบหก บิตฮีโร่นะฮะ นี่ก็คือจะจิมเรเนอร์นะครับนะฮะร้านราเมงริกิมารุนะครับกินอะไรดีนะฮะ ผมอ่านไม่ออกนะครับ โอ้ frame rate ตก โอ้ตอนนี้อาร์มซี่นะฮะเล่นเป็นซิเมตราครับ โอ้โหอาวุธ skin นี้เท่มากเลยอยากได้ เลโอเซเบอร์เกนจิครับ ตอนนี้เห็น God of Wind แล้วเทเซอร์โจลี่โอ้โห ตอนนี้ลิงก์มานะครับ โอ้โห นึกว่าจะกำจัด CyberClasher ได้ เกือบได้นะฮะ ก็ recall กลับมาก่อน recall ของเทรเซอร์จะย้อนเวลา สาม วินาทีที่แล้วนะ ตอนนี้เห็น sentry แล้วนะฮะ ยิงไปอ่ะตอนนี้โดน flashbang แล้วแฟนเดอะแฮมเมอร์ครับ มูนชายเก็บนะฮะเทรเซอร์ไปได้ครับ God of Wind โอ้เขา deflect นะเขา deflect นะอ่าแล้วก็เรียบร้อยครับ Shadow Step ไปอ๋อเมื่อกี้โดนตีหนักอยู่นั่นน่ะ หามุมหามุมอยู่อ่ะโอ้มี sentry นะตรงนั้นนะเขาน่าจะเห็นแล้วโดน flashbang ครับแฟนเลยแฮมเมอร์โอ้ Rage Form ได้ครับ ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ไม่โดนโอเคชนะ ช้ำนะครับ เจอ Tracer โอ้ flash flashbang ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแล้ว โอ้ตอนนี้โดน Pulse Bomb แต่ก็โอ้ยัง ยังรอดนะฮะเมื่อกี้ Pulse Bomb ไม่โดนนะครับโจลี่ มิดจัมนะไรฮาร์ด อืม อ่าตอนนี้ Tracer โจลี่เข้ามาป่วนแล้ว มีคอกลับไปอ้า อ๋อไม่ได้มีมี Transcendence จาก CyberClasher นะฮะเมื่อกี้ โดน deflect ไว้ Swift Strike เข้ามา แล้วก็เรียบร้อยครับ Leo Saber กำจัดเคนจิไปได้ เอ๊ะ กำจัดโจลี่ไปได้ครับ โอ้ตายกันหมดทีมฮะ ทีม wipe โอ้หาได้ยากมากนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ ใน Overwatch เนี่ย ทีม wipe เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ Leo Saber ตอนนี้ Murray Dog มี Transcendent นะฮะ ดูดก็มี Riptide แล้ว แต่ตอนนี้โดน Discord Off นะ จาก CyberClasher อยู่ มีจัมมี Earth Shatter นะ ตอนนี้ Riptide วิ่งมาแล้ว เขาน่าจะได้ยินเสียงแล้วล่ะครับ ทำไม Riptide ระเบิดแล้วเหรอ ถ้าเพื่อนตามนะครับ ตอนนี้ มิดจัมสามารถพุ่งไปนะฮะ แล้วก็ Earth Shatter เลยนะครับ ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะทางฝั่งนู้นไม่มี ulti เลยสักคนครับ ไม่มีใครมี ulti เลย มูนชาแถมมูนชายมี Dead Eye ด้วยนะครับ อ้าว เห็นฟาร่า God of Wind อยู่ข้างบนครับ โอ้ เรียบร้อยเรโอเซเบอร์เก็บ God of Wind ได้ครับ มาแล้วครับ รถถังมิสเตอร์เอกมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ใครใครไปยึดน่ะ อ๋อ เป็นโจลี่ครับ อ๋อโดนฮะ เรียบร้อยครับ flashbang คือจบ มูนชาย โอ้ย หนักหนักหนัก โอ้ยิงแม่นนะครับใน God of Wind มี Transcendence มาของเมอร์ลินน็อกมา อ่า แล้วตอนนี้เข้าไปคลุกวงในแล้วจะเล่าหยงว่าไง Prepare to the R S นะ เออเออชัตเตอร์เข้าไปนะรถถัง โอ้โหรถถังแบะเลย แต่ยังโดน Discord Off อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็บาเรียยังกันไว้อยู่ได้นะ ตอนนี้โดนเออชัตเตอร์จากบิดจัมสวนนะครับ มูนชัยตอนนี้โจใครนะโจลี่หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่นะครับ
It's high noon.
เดดไอโชว์เลยเนี่ยนะครับ จบเกมครับ ผู้ชนะก็เป็นทีม ทิชชู่นะครับ อีกเช่นเคย
Play of the game.
อืม โอ้โห งาม
Epic.
ด่านนี้ถ้าเจอเซนตี้ทำยังไง อันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าเจอเซนตี้แบบไอแนวเมื่อกี้แหละ เราจะทำยังไง คือพวกตัวที่ยิงระเบิดเมื่อกี้ก็ถูกนะครับ ในการใช้จังแรดเนี่ย แต่ว่า ตัวที่เข้าไปล้วงอย่างนั้นได้นะ คือจริงๆจะให้ เอ่อ เทรเซอร์เข้าไปล้วงก็ได้นะ คืออันนี้อาจจะต้องคุยกันนะ อันนี้ในความคิดเห็นผมนะ ผมว่าเมื่อกี้ ยังไม่ต้องให้ เทรเซอร์ไปล้วงแนวหลัง ล้วงป้อมให้ได้ก่อน มีคนดึงความสนใจไว้ให้นะฮะ แล้วค่อยไปว่ากันเรื่องข้างในที่หลัง แต่ว่า ก็พูดยากแหละ เพราะว่า เอ่อ ตัว แมคครีตาที่แล้วค่อนข้างเป็น High Threat อยู่พอสมควร เออทางนี้ออกไม่ได้จำได้ ก็สลับทีมครับ ทีมทิชชู่เป็นฝั่ง Attack นะฮะ ทีมโจลี่ก็ไป Defense เดี๋ยวผมต้องขอให้ทางพี่ๆเขาตั้งชื่อทีมด้วยนะครับ ผมเรียกทีมโจลี่แล้ว ยังไงยังไงไม่รู้นะ มันเหมือนเป็น <laughs> เป็นเรียกชื่อเขาคนเดียวเป็นทั้งทีม มูนชายเล่นริปเปอร์อีกแล้วนะฮะ รู้สึกช่วงนี้เลยแบบเกนจิเลโอเซเบอร์จะฮอตฮิตมากนะครับ ฮอตมากๆ ดาด่าน King's Row เมื่อกี้ก็ เล่นได้โหดเหี้ยมมากครับ ริกิมารุนะครับ ริกิมารุนี่ก็นะครับ เป็น carry นะครับ ตัวม่วงๆนะ มีระเบิดควันนะครับ Blink Strike ได้ นะครับเราจะกดอะไรกินดี ไม่ต้องเออไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไม Blizzard งานหยาบมาก ทำไมไม่มีรายละเอียดเลยเลยคือผมเครื่องผมไม่แรงครับ <laughs> กราฟิกเลยกระจอกอ้าโจลี่ นะครับเรามาดูโจลี่ดีกว่าครับว่าเขาจะ ทำอะไรได้บ้างจากการมาแอบตรงนี้นะครับผมว่าก็ <laughs> สนุกละ ผมก็มาแอบตรงนี้นะเวลาผมเล่น Reaper โอ้โหเห็นแล้วมัน มันน่าเข้าไปนะครับหลอยหัวสักตัวสองตัวจริงๆนะครับมุมนี้ พยายามไม่ blink นะฮะเพราะว่ามันมีเสียงนะครับ เล่นเป็น stealth เลยฮะนึกว่าเล่น ไม่ให้เกียร์อยู่โอ้จะเก็บ CyberClasher ได้ไหม CyberClasher ไหวตัวทันตอนนี้โดน Discord Orb มา recall กลับไป blink หนีออกมาครับไม่ได้นะครับโดน Discord Orb ไปอีกทีหนึ่งมิดจัง นะฮะฆ่าเหมยได้นะ เหมยเหมยไอ้ช่างมันนะครับตอนนี้เจอสู้กับอาร์มซี่ข้างใน ยังโดน Discord Orb อยู่ว่าไม่โดนครับตอนนี้กำจัดอาร์มซี่ไปได้ครับ เอามีเหยื่อมาอีกหนึ่งแล้วมิสเตอร์ฮาร์ด recall กลับมาอีกทีหนึ่งตอนนี้โอ้อ้อมอยู่ข้างหลังครับแล้วก็ กำจัดไปได้วะนะเนี่ย กำจัดไปได้ครับ อ่าค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่าโอ้โหครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เสียงเดินเกมนี้บางตัวดังมาอ่าตอนนี้โดน Discord Orb จาก nine Arm นะครับตอนนี้รู้สถานที่อยู่หมดแล้วจะทำยังไงโจลี่ แล้วตอนนี้เผาสปอมแล้วก็ recall กลับมาครับโอ้ได้อาร์มซี่ไปนะครับ โอ้โหเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจที่ดีมากครับในตอนนี้แนวหลังยังไม่มีใครจับโจลี่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้มูนชายว่าไงหันกลับมายิงจะทันไหมตอนนี้มูนชาย Wraith Form อยู่ เข้ามาข้างในจะเก็บโอ้ จะเก็บเออกล่อง เอช พี แต่ไม่ทันนะครับแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นวิปไทจากทาง วิปไทจากทางเออเมอร์ลี่น็อกนะฮะเก็บไปได้ถึงสามตัว ถ้ายังจับโจลี่ไม่ได้นะครับผมว่า บุกยากแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเปลี่ยนความสนใจได้ดีมากนะครับกำจัดเลโอเซเวอร์ไปอีกหนึ่งแล้ว ผมจะแคมแต่โจลี่แล้วครับจนกว่าเขาจะตาย โอ้ลงมา headshot อีกแล้วเผาสปอมมีเขากลับไปนะครับแต่ยังไม่ได้ใครครับแต่เลือดน่าจะลดไปพอสมควรแล้วก็ตอนนี้ตัวมูนชายเก็บเรียบร้อยแล้วครับ CyberClasher โอ้เป็นประการที่หินอยู่นะครับ อาริโอเซเวอร์เข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจได้ครับโอ้ตอนนี้ตัวมูน ตัวมูนชายเป่าหัวไปเรียบร้อยแล้วครับ อืมลุงลุงท็อปนะครับลุงท็อปที่น่ารักของเรานะฮะผู้ที่สามารถ ได้ Play of the Game แค่ตั้งป้อมไม่ต้องกด ulti ด้วยซ้ำ ก็เป็น Sound Barrier จาก CyberClasher นะครับเมื่อกี้สาทูก็เพิ่งใช้ Sound Barrier เหมือนกันตอนนี้มี Earth Shatter มาจากมิดจาร์มี Transcendence จาก nine Arm เข้ามาเสริมอีกตอนนี้มาครับโอ้ เมื่อกี้ก็เป็น ultimate ของ God of Wind นะฮะ ทางอยู่อ้าวโดน Tracer นะเป่ากลับไปรีคอก็โอ้โดน sentry โดน turret เก็บครับ ยิง Helix Rocket นะฮะกำจัดจังแรปไปได้ครับตอนนี้กำลังไล่ยิงอยู่โอ้ มิสเตอร์ฮาร์เจ็บไปอีกหนึ่งแล้ว เอามี Blizzard มายังไง ยิงสาทูอยู่เลย Tactical Visor มานะครับ เออเก็บได้ไหมเก็บได้ไหม เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เก็บได้ไปหนึ่งครับแต่เมื่อกี้ก็น่าจะลดเลือดได้หลายตัวอยู่นะเอาตอนนี้มาจากแนวหลังอ้าวมันจะไม่เหมยยืนนิ่งล่ะ มิดจัมเข้ามานะฮะกลางโล่ไว้ตอนนี้มี Pulse Bomb มาโอ้ตอนนี้หลบทันครับ มูนชาย ตอนนี้มูนชายมี Dead Eye นะครับ แล้วก็ Objective A ก็ถูกยึดไปได้ครับ แหมเมื่อเทเซอร์โจลี่นี่พริ้วจริงๆ flashbang ไม่โดนครับ ตอนนี้โดน Discord Off Tag ไว้ ครับล้มเลิกความพยายามครับ โจลี่นะยังโดน Discord Off อยู่นะครับอ่าตอนนี้ Discord Off หายแล้วครับโอ้แต่ออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย สาธุนะครับเมอรี่น็อกตอนนี้มี Riptide ด้วยครับอ๋อโดน Discord Off อยู่นี่ มี Dead Eye มาจากมูนชาย เก็บไปได้หนึ่งครับเก็บสาธุไปได้โอ้ตอนนี้มุมนี้สวยครับ เปลี่ยนเป็นความสนใจได้ดีมาก แต่เหมือนเพื่อนจะไม่เข้าโอ้ยนะฮะ flashbang ไป ร้อนแรงเหลือเกินมูนชาย โอ้โหไปอีกหนึ่งแล้ว นะครับเมอร์ซี่นะครับ Caduceus Pistol ของเธอกระจอกมากเป็นอาวุธที่กระจอกสุดในเกมผมไม่เข้าใจว่าเมอร์ซี่มันจะ มีสิทธิ์ได้ Play of the Game ได้ยังไง มี Deflect ครับมี Deflect แต่เขาไม่ยิงครับเพราะว่า Deflect มันมีเสียงนะเสียงของ Deflect ค่อนข้างดังนะครับ อ่ะโดน Riptide เรียบร้อยไปแล้ว ถ้าศัตรูได้ยินก็จะหยุดยิงก่อนทันครับ ซาทู เมอรี่น็อกซ์ อืมฮึอืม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 ตอนนี้ God of Wind มี Configure Reconfigure Tank แล้วอ่าตอนนี้ มีมาซ้ายนะระวังนะ God of Wind จะตายนะ โอ้เรียบร้อยครับต้องจับไปได้เอามี Mister Heart มาอีกครับ แต่ก็ปล่อยยั่นนะ Mister Heart CyberClasher ตอนนี้จะบุกตรงนี้แทนแล้วนะครับเนี่ย โอ้มีป้อมนะโอ้ยป้อมบานเลยในนั้นอะ เลโอเซเบอร์เพิ่งเกิดนะครับเนี่ย วิจัม เอาเอาเอาไงไงโอ้เกือบลง น่าจะเป็น Reconfigure Tank ของ God of Wind นะครับ กด เร็วไปหรือเปล่านะเหมือนจะไม่ได้ใครนะเมื่อกี้ หรือไม่ก็น่าจะได้แค่ตัวเดียว General หยง ตอนนี้ CyberClasher มีซาบาเรียแล้วนะครับ ซาทูก็มี Resurrect นะครับ อาร์ซี่มี Transcendence แล้ว เหลือเวลาอีกแค่สามนาทีครับ มูนชายก็มี Dead Eye นะฮะ โรเซเบอร์มี Dragon Blade อ้าวล่วงไปแล้ว โจลี่คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือ ulti มีแล้วนะ Pulse Bomb ไปนะฮะเมอรี่น็อกกำจัดมิดจัมได้แล้วตอนนี้มี Dead Eye มาจากมูนชาย แต่ก็มันจะไม่ได้ใครไปครับ ตอนนี้เมอร์ซี่มาโดน flashbang เข้าไปนะฮะ แต่แฟนแต่แฮมเมอร์ไม่ทัน มี Molten Core จากดูดนะนะครับ ตอนนี้ร้อนแรงนะฮะ ปู่ของเราได้ เพิ่มไฟนะครับ เป็นปู่เปี่ยมไฟนะครับ คุณปู่เปี่ยมไฟนะครับ เราจะมา camp top ทำไมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย โจลี่ โอ้ย อยู่ด้านหลังแต่มี Discord Off นะครับ ทางฝั่งนู้นมี location รู้ location นะฮะเป็น จี พี เอส อยู่ recall กลับไป เมื่อกี้เป็น Riptide นะครับ จากทาง Murray Knock นะครับ CyberClasher มิจัมมี Earth Shatter แล้วนะครับ ซาทูมี Resurrect ฮะจะ Earth Shatter เพื่อฆ่า Tracer ตัวเดียวก็กระไรอยู่ เป็นผมผมหัวร้อนนะเนี่ย คือมัน <laughs> มันตียังไงก็ไม่โดน มูนชายมี Dead Eye แล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะ น่าจะไม่ได้ใช้นะฮะ คือปล่อยให้หมดเวลาไปนะครับ มันก็จะเสียหลอดแค่ครึ่งเดียว
Enemy turret here.
ตอนนี้ flashbang มานะเรียบร้อยฮะ God of Wind ลงไปนอนแล้ว นั่น Hammer เรียก combat roll ไปอีกหนึ่งที ตอนนี้ Dead Eye สามตัวครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่เป็นจังหวะพลิกเกมหรือเปล่า ตอนนี้เข้ามาข้างใน โอ้ตอนนี้ฝั่ง defense ตายไปสามครับ จะเกิดทันไหมคุม capture point อยู่สี่ Objective B เรียบร้อยครับ ผู้ชนะก็เป็นฝั่งทิชชูอีสปอร์ตครับ
Play of the game.
อ่าตัวเหมือนน่าจะเป็นช็อตที่ได้ได้สามตัวนะ แต่ผมไม่ได้ cam นั่นแหละครับสามครับผมไม่ได้ cam อู้สวย แบบ didn't know what hit M จริงน่าจะว่าโจเลียสหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่อ่านโจลี่เออช่างมันเถอะครับ ผมจะเรียกชื่อว่าไง เที่ยงคืนครึ่งครับ ตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้พากย์บ่อยๆ